คุณชาย มาทำธุระอะไรแถวนี้เหรอคะ
ฉันจะมีธุระอะไรซะอีก นอกจากมาตามง้อภรรยาของฉัน
คุณชาย
แก้ว ถ้าแก้วไม่กลับ ฉันก็ไม่มีทางเลือกแล้วนะ
คุณชายจะทำอะไรล่ะคะ
ถ้าภรรยาไม่ไปอยู่บ้านของสามี สามีก็มาอยู่บ้านของภรรยาแทนยังไง
คุณชาย
เด็กสมัยนี้เนี่ยนะ อายุไม่ทันเท่าไรเลย มีแฟนมีลูกกันแล้ว สังคมไทย สังคมไทย
พ่อจ๋า
คุณพ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณชาย เชิญนั่งก่อนครับคุณชาย มีธุระอะไรถึงมาหาผมถึงที่นี่เลยครับ
คือผมต้องขอโทษด้วยครับ ที่พวกเราใจเร็วด่วนได้ ชิงสุกก่อนหาม
คุณชายว่าอะไรนะคะ
สารภาพกับพ่อสิจ๊ะว่าเรารักกัน บางครั้ง เราก็แอบไปได้เสียกันที่โรงหนังบ้าง สวนสาธารณะบ้าง บางทีก็ในรถ เมื่อกี้ที่ใต้ถุนบ้าน ก่อนที่เราจะขึ้นมา
พอแล้วครับคุณชาย คุณชาย เป็นถึงนายแพทย์ อยู่ในตระกูลที่สูงส่ง ทำไมคุณชาย ทำกับแก้วตาดวงใจของผมอย่างนี้ล่ะครับ
พ่อ พ่อจ๋าพ่อ พ่อ
คุณพ่อเป็นไรครับแก้ว
พ่อเป็นโรคไมเกรนค่ะสงสัยไมเกรนกำเริบพ่อจ๋า
ไมเกรนคืออาการปวดหัวอย่างรุนแรงที่เกิดขึ้นจากการขยายตัวของหลอดเลือดครับ ส่วนวิธีแก้นั้นไม่ยากครับ เพียงแค่ดื่มน้ำเย็นจัดสักแก้วไปอาการก็จะดีขึ้นเองครับ แก้วน้ำให้พ่อสิจ๊ะ โอเคครับในระหว่างที่รอน้ำไปพลางๆก็ดูคุณพ่อแกทรมานไปนะครับส่วนเรื่องอาหารที่ควรจะหลีกเลี่ยงคือกาแฟช็อกโกแลต เบคอน ไส้กรอกแฮม สิ่งเหล่านี้ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับแก้วได้ยังครับโอเคครับ
น้ำมาแล้วค่ะ
คุณพ่อดื่มน้ำก่อนครับ
คุณพ่อ
น้ำเย็นๆจะช่วยให้หลอดเลือดหดตัวลงนะครับแล้วอาการก็จะดีขึ้นและที่สำคัญเรื่องความเครียดพยายามอย่าเครียดแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอครับ พาคุณพ่อไปพักผ่อนนะครับแก้ว
โอ้
เบาๆครับคุณพ่อระวังครับ รู้สึกตัวแล้วเหรอครับคุณพ่อ
ครับคุณชาย
ผมต้องขอโทษคุณพ่อด้วยครับเรื่องแก้วที่ทำให้คุณพ่อไมเกรนขึ้น
ไม่เป็นไรหรอกครับคุณชาย ผมทำใจได้แล้ว ไหนๆคุณชายพุฒิพิษ ก็ได้กับลูกผม มาจนนับครั้งไม่ถ้วนแล้วล่ะครับ ถ้าคุณสองคนรักกัน ผมก็คงไม่ขัดขวาง ขอบคุณคุณชายมากนะครับ ที่ช่วยดูแลอาการไมเกรนผมในวันนี้
งั้นผมขอตัวไปหาแก้วก่อนนะครับ ให้คุณพ่อพักผ่อนตามสบาย
ครับคุณชาย
หลับให้สบายครับคุณพ่อ
คุณชายทำไมเป็นคนแบบนี้ล่ะคะ
ผมยอมเป็นคนทุกแบบแค่ขอให้แก้วยอมรับผม
เราถ้าเกิดว่าวันนี้ พ่อแก้วเป็นอะไรไปขึ้นมาแก้วจะอยู่ยังไงล่ะคะ
แก้ว ผมเป็นหมออันดับต้นๆของประเทศนะแก้ว ผมไม่ยอมให้พ่อตาของผมเป็นอะไรไปเด็ดขาด
คุณชาย
แก้ว ผมรักแก้วนะ
แก้วก็รักคุณชายเหมือนกันค่ะ
จะแกล้งทำไม่รักก็ห้ามใจ ไม่อยู่ ความรักบังเกิดจนล้นใจ หลับตานอนก็เห็นหน้าเธอวนเวียนตลอดคืนจะทนยังไงไว้ ก็ เลยต้องยอมให้เป็นไป เหลือเพียงแค่รู้ใจเธอเท่านั้น ว่าเธอจะรักกันอย่างฉันไหม อยากถามเธอสักคำ